ศูนย์ศูนย์อยู่เพื่อน
อ่า เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ครับอ๋อรู้ตัวดีครับผมรู้ตัวดีว่าผมหายไปนาน <laughs> อีกแล้วเพราะว่า พองานมันยุ่งปุ๊บนะเราก็หายไปนานแล้วก็มาลงคลิปใหม่เราไม่รู้จะลงอะไรแล้วก็
อืม
react นะฮะ ซึ่ง ผม react คนเดียวมา 2-3 คลิปแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ work มันไม่ work ผมก็เลยชวนคุณไฮกลับมานะครับผม
ก็ต้องขออภัยด้วยหายเป็นหายหายหน้าไปนานเลย
เออหายไปแบบว่า นานนานอะไม่ได้นับอะแต่นานอะ ฮะแต่ว่ารอบนี้เรากลับเอ๊ะกูอัดเสียงเปล่าวะ แป๊บหนึ่งนะ
เอา
โอเคผมบันทึกนะ <laughs> ก็วันนี้เราพาคุณไฮกลับมานะฮะหลังจากที่หลายๆคนเรียกร้องว่าอุ๊ยอยากให้พี่เพื่อนพี่กลับมาจังเลยนะเขาก็กลับมาจากหลุมศพอันมืดมิดแล้วนะฮะ
นะฮะอะไรนะ
<laughs> นั่นแหละฮะจริงๆเราไม่ได้ทะเลาะกันนะฮะเราแค่ไม่ได้เจอกันเฉยๆเราอยู่ห่างกันมากแล้ว
เอาโอเคโอเค อ่า
งานมันเยอะนะฮะ ก็วันนี้
แหมตัวไกลใจเหงาครับตัวไกลใจเหงา
เออใช่นั่นแหละ ก็ ผมวันนี้ผมมาทำตามสัญญาที่สัญญาไว้สั้นเนิ่นนานเหลือเกินนะฮะกับการ reaction opening ของอุลตร้าแมนนะฮะซึ่งอุลตร้าแมนนี่มันก็มีมาแบบหลายตัวมากเลยนะแต่ผมเลือกที่จะข้ามเขา
โอ้
<laughs> เลือกที่จะข้ามอุลตร้าแมนแซดนะฮะหรืออุลตร้าแมนเซตนั่นเอง เออ
อืม
จริงๆผมควรจะ react ตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่รู้ทำไมมันไม่ประจวบเหมาะสักทีก็เลยไม่ได้ react สักทีนะซึ่งทิกเกอร์เนี่ยผมก็ react แล้วนะคือตัวต่อจากเซตเนี่ยมันคือทิกเกอร์ไงผมก็ react ทิกเกอร์ไปแล้วแต่ผมก็ยังข้ามเซตมาไม่เซตสักที นะฮะวันนี้ก็มาเซตพร้อมคุณไฮเลยแล้วกันนะฮะ
โอเคครับ
ก็คุณไฮนี่ไม่ต้องพูดถึงข้อมูลด้านอุลตร้าแมนหรืออะไรเลยนะฮะคือห่างหายจากวงการนี้ไปนานมากนะฮะ
อ๋อ
คือ
เรารู้กันอยู่เราเคย react อุลตร้าแมนกันอยู่
เออ ก็คือถ้าเกิดว่าผมเนี่ยผมเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างแหละแต่ว่าคุณไฮนี่จะเป็นแบบ first impression ของจริงไงเราจะได้ฟังว่า
อ่าฮะ
คุณไฮรู้สึกยังไงบ้างนะฮะมาเรามาเริ่มดูกันใน 3 2 1 play เสียงคุ้นมากอะ
โอ้ย โอ้ โอ้ยต้องบอกว่าช่วงนี้ผมมาติดกองมากครับติดกองชุดมากสมัยนี้ เสียงกระเดื่องมันเร้าใจอ่ะ เฮ้ยแต่โอเคนะภาพ presentation ตัวละครอ่ะ
อืม
สวย
CG เขาสวยนะ
ทำออกมาดีเลย เออ
แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นแบบว่า new generation ของอุลตร้าแมนไงเขาก็จะเน้นแบบว่าร่างเขาจะค่อนข้างเยอะนะ
อืม
เท่าที่รู้ๆมา
อ๋อ ก็ขายของ
ร่างแรกจะไม่ค่อยเท่เท่าไหร่
อ๋อ
ต้องรวมร่างอะไรแบบเงี้ย
อืม
โอ้เท่เท่เท่
โอ้เสียงสั่นเสียงลูกคอเออใช่เหรอ
เสียงใกล้เคียงกับTM เหมือนกันนะ
เออคล้ายๆแต่ว่า
ไม่น่าใช่
ถ้า TM จะ คุ้มกว่านี้หรือเปล่า อืมน่า
อัน
น่าจะใช่ปลา TM น่าจะคุ้มกว่านี้
นี้จะแตกกว่าเสียงจะแตกกว่า
อืม
<laughs> แล้วคลิปที่กูหาวันนี้เขาตัดห้วนๆอย่างนี้เลยเหรอ
ก็3 นาทีเองไม่ใช่เหรอเพื่อน
1 นาที 26 วิ
อ้าวเหรอ
ก็แม่คุณทายรู้สึกยังไงเอาเรื่องดีไซน์ของอุลตร้าแมนก่อนแล้วกัน
คือ ไม่ได้ดูดีไซน์อุลตร้าแมนเลยว่ะ
<laughs> ฟังแต่เพลง
ฟังแต่เพลงกลับไปดูพวก Presentation พวกเอฟเฟกต์ต่างๆแต่โดยส่วนตัวแล้วชอบ PV มัน
อ๋อชอบ PV ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
ซึ่งอุลตร้าแมนเซตเนี่ยเรียกได้ว่าเขาแบบว่า ในตอนที่เขาออกฉายเนี่ยมันแบบว่าโคตรจะพรีเมียมเลยนะเพราะว่าประเทศไทยนี่ได้ลิขสิทธิ์ฉายแบบ
อืม
ไล่กับญี่ปุ่นแบบแทบจะวันต่อวันหรือวันเดียวกันเลยด้วยซ้ำมั้งตอน
โอ้
คือแบบโอ้
อืม
มันสุดยอดเลยนะซึ่งมันทำให้ผมเกลียดเพราะว่าเซนไตผมไม่เข้าเพราะว่าต้องฉายอุลตร้าแมนเซตก่อนเนี่ย
ทำไม
คือเราดูห้าสีไงแต่ว่าอุลตร้าแมนมาก่อน กูเกลียดมัน <laughs> มิน่าล่ะกูถึงไม่ได้ react สักทีเนาะ นั่นแหละฮะทุกคนฮะ
อ๋อ
ก็เป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับการ reaction อุลตร้าแมนเซตนะฮะผมออกเสียงไม่ถูกต้องขออภัยแฟนคลับอุลตร้าแมนด้วยนะฮะคือ ก็นั่นแหละมันแซดอะแล้วเขาออกเป็นเซตอะไรประมาณเนี้ย ก็
อืม ไม่ออกเป็นสีก็ดีละ
สี่เดี๋ยวเด็กก็งงอีกอะ
เออ
ก็นั่นแหละฮะก็คลิปมันจะสั้นหน่อยเพราะมันหนึ่งเพลงท้วนนะเนาะ <laughs> แต่ก็ดีไซน์อุลตร้าแมนผมว่าร่างเขาสวยนะร่างอื่นที่ไม่ใช่ร่างหลักอะสวยทุกร่างเลย นะฮะร่างสีแดงร่างรวมกับซีโร่อะไรพวกเนี้ยมันก็เท่ๆอะเกาะเกราะเท่ๆอะ
อืม
ประมาณนี้นะฮะไม่มีอะไรมากสำหรับอุลตร้าแมนเซต คุณไฮประมาณนี้เนาะ
เออประมาณนี้แหละเพราะว่า ก็เรียกว่าเป็นการเปิดกลับมาเปิดศักราชใหม่ของพวกเราได้อย่างสวยงาม
สวยงามสวยงามสำหรับเรานะโอเคยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม
โอเค บายครับ